โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมในเราสู่ช่องของ Mister Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวหูฟัง IEM นะครับ in ear monitor นะครับทุกคนชื่อยี่ห้อว่า Softear รุ่น Volume S นะครับเพื่อนๆรุ่นนี้นะครับน่าจะเป็นที่พูดถึงพอสมควรเลย แต่ว่าราคาก็แอบแรงอยู่มีกราฟบอกด้านหลังด้วยนะครับว่าโทนเสียงประมาณไหนนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีสเปคบอกอะไรไม่รู้นะครับสิบมิลลิสิบ น่าจะ driver นะครับทุกคน แล้วก็ ร้อยยี่สิบสี่ เดซิเบล เก้าจุดแปด โอห์ม อะไรก็ไม่รู้ครับ เออ ผมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดสเปคทีเดียวแล้วกันนะเพื่อน ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับทุกคนว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่ผมยังไม่เห็นร้านไทยนำเข้ามานะครับทุกคนนี่ผมซื้อมาจากร้านในแอปส้มนะ แต่เป็นร้านที่นำเข้ามาจากจีนนะครับทุกคน อ่ะ ซื้อมาแบบนี้ครับเพื่อนๆ แล้วก็มาลองแกะกันดูครับ เดี๋ยวผมหาได้แกะก่อนนะครับทุกคน โอเค แกะออกง่ายๆครับ ปกติผมจะ เสียเวลาแกะกับอะไรพวกนี้นานมากนะครับเพื่อน แกะออกมาดูด้านด้านในกันครับว่าในตัวหูฟังตัวนี้มีอะไรบ้าง มันถูกขนานนามเป็น meta จากช่องขออนุญาตอ้างอิงถึงคุณเฟสรีวิวนะครับทุกคนของต่างประเทศนะเพื่อนว่าเป็นหูฟังที่ไอเป็นหูฟัง meta ปีนี้ใช้แบบเล่นเกมและฟังเพลงนะทุกคนอ่ะ ก็โมเดล Volume S นะครับทุกคนที่เขียนบอกครับเพื่อนอ๋อนี่เขามีเขามีบอกความอ่ะลิ้นพันบอกขนาด driver นะครับทุกคนสิบ สิบมิลสิบ สิบมิลสิบมิลสิบ mm สิบ mm เออพูดอย่างนี้แล้วกันซิลิโคน ไดอะโฟแกรมนะครับทุกคน หก mm wooden diaphragm ผมไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้นะเออผมพูดดูผ่านๆแล้วกันนะเพื่อนเนาะเป็น passive ดีๆครับบวก สอง บี เอ ทุกคนก็เป็นเกี่ยวกับพวก driver อะไรพวกนี้ครับทุกคนแล้วก็ sensitivity มี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เดซิเบลนะครับทุกคน หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ low impedance mode นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ เดซิเบล ก็ impedance อยู่ที่ เก้าจุดแปด โอห์มนะครับทุกคน ตรงนี้ผมจะผ่านเร็วๆแล้วกันเพราะว่าผมเน้นใช้งานนะครับทุกคนผมไม่ได้ เอามาผมไม่ได้ผมไม่ได้เก่งเรื่องสเปคหรือรีวิวแต่ขนาดนะเออผมก็จะบอกตรงๆว่าข้างในมีอะไรบ้างใช้งานเป็นยังไงบ้างแบบนี้ดีกว่านะครับทุกคนอ่ะในคลิปนี้จะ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 ตัดเป็นสองช่วงนะทุกคนก็ช่วงแรกก็คือช่วง inbox นะเพื่อน unbox ไม่ใช่ inbox เออ unbox นะครับทุกคนแล้วก็ช่วงที่สองเดี๋ยวไปลองใช้งานนะทุกคน หูฟังตัวนี้ราคาไม่ถูกนะครับทุกคน เป็นราคาอุ้ย อุ้ยเท่อะ Hear the Touch นะครับโอ้โห ฟังอย่างมีความเชื่อนะฮะมันถ้าแปลถูกป่าวะ Hear ฟัง the touch touch มันก็ความความน่าเชื่อถืออะไรพวกนี้ป่ะเออประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็เปิดมาถึงจะมีเจ้าตัว Volume S แบบนี้เลยนะทุกคน วัสดุเขาจะเป็น อ่าทั้ง ใช้ทั้งเหล็กทั้งคาร์บอนนะไอ้ที่ที่ที่ดำๆเนี่ยคือคาร์บอนนะเออแต่ว่าเรายังไม่ดูพระเอกนะเพื่อนเราดู accessory ก่อนนะครับทุกคน accessory ที่ให้มามี Quick Guide ครับทุกคนเป็นไกด์ก็วิธีการใช้งานนะครับเพื่อนขออนุญาตดูนิดนึงก่อนนะฮะ อ่าเอาแล้วทำไมมันเบลอภาษาข้างล่างวะมันเบลอเองนะทุกคนผมไม่ได้กดนะ Low impedance อ๋อมันมีสองโหมดนะทุกคน Low impedance กับ High impedance นะเพื่อนๆเป็นหูฟังที่แปลกดี IEM นะครับมีปกติไม่เคยเห็นมีหูฟังปรับโหมดเลย Accessory ครับด้านใน สิ่งที่ให้มามีอะไรบ้างเรามาดูกัน คือมัน มันเป็นหูฟังที่เรียกว่า เพิ่งเปิดตัวไม่นานนะ ผมก็เลย ผมก็เลยจะบอกเพื่อนว่า ก็เปิดดูไปพร้อมๆพร้อมๆกันนี่แหละฮะ เอ้าเฮ้ยแม่งดันไงเนี่ย เอ้า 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 อะไรวะ อยู่ อยู่ก็ร่วงเป็นชิ้นๆนะฮะ เออ ตรงนี้เป็น อ่า ดำๆนะครับ เหมือนก้านธูปครับ เหมือนก้านกล้วยนะฮะ ไม่รู้คืออะไรครับทุกคน ไม่ได้บอกครับ แต่เขียนคำว่า Softear ไว้อยู่ น่าจะเป็นตัวที่ไว้ยึดสายหรืออะไรสักอย่างนี่นะครับเพื่อนเนาะ อืม ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ไม่เคยเห็นนะ ปกติซื้อหูฟัง ผมมีทั้งซิมกอดทั้งอะไรนะ แต่ว่าผมก็ไม่เคยเจอพวกนี้นะครับ อ่ะ อุ้ย มีผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยครับ แม่นึกว่าซื้อแว่นนะฮะ Volume S นะครับทุกคน คู่มือไกด์ครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ <laughs> เพจอะไรวะ เพจอะไรวะ อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ แปลไม่ออกฮะ ขอโทษด้วยครับ ผมไม่ได้บูบี้นะฮะ แต่ผมแปลไม่ออก แต่ว่าไอ้การ์ดนี้ครับ เป็นการ์ดแสดงความภาคภูมิใจนะทุกคน Softear ครับ เอ หนึ่งหกสี่ห้า อันนี้ไม่รู้เป็น number ของผมหรือเปล่า Serial number เอ หนึ่งหกสี่ห้า ครับ ด้านหลังก็เฮียเดอะทัชเดิม <laughs> เดี๋ยว พี่จะทำไปทำไมสองอันนี่ ไม่รู้นะฮะ เออ เออ เหนื่อยวะ อ่ะ ข้างในเป็นเคสนะทุกคน เคสหนังนะเพื่อน เคสหนังครับ เปิดเอาเป็นซิป แหม จะเปิดอย่างกับแม่เหล็กเมื่อกี้ ไม่ใช่นะครับเพื่อน เป็นซิปนะครับ เปิดออกมาเป็นข้างในคือมีซองกันชื้นนะฮะ แล้วก็ อ่า อะไรวะเนี่ย อันนี้ถุงนะครับ ถุงใส่หูฟังแหละ อุ้ย ข้างในเป็นแผ่นตรงนี้เป็นไม้ เป็น เป็นหนังนะครับ เหมือนอาคันทาร่านะ เออ สวยดีครับทุกคน ออกแนวคล้ายๆมาเชล สวยดี ก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะเพื่อนๆ ดูอุปกรณ์เสริมดีกว่าครับ ไม่ใช่อะไรผมร้อนมากเลยนะ ผมบอกตรง อากาศโคตรร้อนเลย อุ้ยสายอยู่ดีแล้วแกะออกมาดูก่อนนะทุกคน อุ้ยอ้าว <laughs> เป็นสายผ้านะครับเพื่อนๆ สายถัก เอ่อ ไม่แน่ใจถักเท่าไหร่ขอดูก่อน น่าจะถัก น่าจะถักสี่นะ น่าจะถักสี่มา อืม น่าเป็น silver copper ครับทุกคน เป็นเรื่องปกติครับ ก็เป็นเงินชุบทองแดงชุบอะไรพวกนี้แหละ เออ ไม่ลงรายละเอียด detail ลึกนะครับเพื่อน แล้วก็ แอล อาร์ เขียนมาเลยนะครับทุกคน ก็ดีครับ ผมชอบเสียบผิดฝั่งนะทุกคน แล้วก็แจ็คที่เขาให้มาครับ อ่า ขอดูแจ็คหน่อยนะ จะได้ยังไม่แกะออกมานะครับเพื่อน อ่า เหมือนตรงนี้จะหมุนออก เหมือนตรงนี้จะหมุนออกได้นะ จริงๆด้วยครับทุกคน เหมือนหมุนยังไงวะ อ่า อ๋อ อ๋ออะไรล่ะ อ๋อแต่ไม่รู้นะทุกคน อ๋อ อ่า หมุน หมุนแบบนี้นะทุกคน หมุนทวนเข็มนะครับ แล้วก็ดึงหัวแจ็คออกมานะครับ ใช่ไหม ใช่สิ ผมทำมาขนาดนี้แล้วมันต้องใช่ดิฮะ เอาแล้วทำไมกล้องมันเบลอวะ เออ ตรงนี้มันใช้สำหรับดึงออกครับ อ๋อ มันเป็นแจ็คที่สามารถแปลงหัวได้นะครับทุกคน อันนี้เป็นหัว สามจุดห้า นะครับเพื่อนๆ ไม่มีไมโครโฟนในตัวนะ ถ้ามีไมโครโฟนจะเป็นสามขีดครับ กล้องมันโฟกัสแปลกๆมากเลยอ่ะ อืม อ่ะ นี่นะครับทุกคน มองไม่เห็นอีก เจริญ เจริญพวงจริง แม่ ขอบคุณกล้องนะครับ กล้อง iPhone สิบสาม นะครับ นี่ อ่ะ ก็ทำการใส่เข้าไปมันจะเป็นขั้วสี่พินนะเพื่อน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ให้ตรงขั้วก่อนนะ เผื่อใครซื้อมานะครับ ใส่ตรงนะครับ เล็งตรงๆ เล็งดีๆ เล็งไม่ตรงครับ ผมเองเนี่ยเล็งไม่ตรง อ่า เอ้ยแต่ว่าผมเห็นเมื่อกี้เหมือนเขาแถมขั้ว สี่จุดสี่ มานะ เดี๋ยวผมใส่ขั้ว สี่จุดสี่ ดีกว่าป่ะ เออ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันครับ อันนี้ไว้ก่อน อ่ะ ไปดูพระเอกของเราก่อนดีกว่า นี่ไงขั้ว สี่จุดสี่ อ่ะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนกันครับทุกคน สี่จุดสี่ มันจะกำลังขับ driver ที่ดีกว่านะครับทุกคน แล้วก็ผมใช้เจ้าตัว FiiO เค สิบเอ็ด อยู่ด้วย มีที่รองรับ สี่จุดสี่ อยู่แล้ว สบายไปครับ โอเค แล้วก็มาดูหูฟังครับเพื่อน พระเอกของเรา โอ้ ด้านล่างยังมีของอยู่นะครับ อันนี้เป็นจุกสำรอง ear tip นะครับทุกคน มาเปลี่ยนครับ ซิลิโคนนะฮะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น อ่า liquid silicone ear tip นะครับทุกคน มันจะเป็น ear tip สองแบบนะ แต่ผมเท่าที่ผมดูมันจะเป็นยางธรรมดานะครับทุกคน ไม่ใช่ memory foam นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น liquid silicone ear tip ตัวเนี้ยมันจะออกแนวคล้ายๆกับของตัว FiiO ที สองศูนย์ มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบตัวกัน เขาเรียกว่าใครที่แพ้ง่ายอ่ะ อืม ควรใส่นะ ควรใช้นะ สีขาวฝั่งเนี้ย อืม โอเคครับ ก็ในกล่องมีแค่นี้แล้วมั้งครับเพื่อนๆ มันมีอีกเหรอ มีอะไรอีกเปล่าวะ ไม่รู้นะครับ Please use earplug carefully to avoid damage caused by bumping fail from a high อย่าทำตกครับ อืม แปลแค่นี้แหละ อย่าทำตก ระวังใช้งานดีๆ เพราะหูฟังมันแพงครับทุกคน หูฟังแพงไม่ควรทำตกนะฮะ จริงๆหูฟังถูกก็ไม่ควรทำตกป่าวะ <laughs> เดี๋ยว ผมว่าผมไม่ได้ทำตกเร็วๆนี้แหละ เพราะว่า เพราะผมไม่รู้มันดึงออกมายังไงนะครับทุกคน อ่า มันอัดโฟมมาอยู่อ่ะ มัน มัน ยังไงวะ ทำยังไงวะ อ๋อ งัดออกมาเลยครับ ใช่หรือเปล่าวะ มันมั่วๆไงไม่รู้ทุกคน เป็นงานรีวิวมั่วๆนะฮะ เออ ทุกคนเชื่อใจผมเลยครับ เพราะว่าผมจ่ายตังค์ไปแล้วนะฮะ นี่ครับทุกคน โอ้ เขาออกแบบมาทรงแบบ ergonomic เนี่ยนะครับเพื่อนๆ เป็นวัสดุก็จะเป็น มีอยู่สามส่วนนะ มีพลาสติก แล้วก็มีเป็นเหล็กนะครับ อลูมิเนียมสแตนเลสนะครับ แล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์ด้านบนสุดครับ ก็จะเป็นลายแปลกๆหน่อยนะครับ ตอนแรกผมเปิดมาผมนึกว่าหูฟังเป็นรอยนะ ไม่ใช่นะฮะ อืม แล้วก็จุกเดี๋ยวเอามาใส่นะเพื่อนๆ จุกก็เป็น เอ่อ ใส่ได้หลายจุกนะ ดูอยู่ อืม จุกอะไรก็ไม่รู้นะ ก็จุกพวกนี้ไง จุกพวกนี้ไงที่ผม เปิดให้เพื่อนได้ดูนะครับ นี่ฮะ Softear ก็เลือกใช้ดูครับ มีไซส์ S M L นะครับทุกคน L M S นะครับ อ่ะ แล้วก็อีกด้านนึงครับ ก็หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ในส่วน unbox ดูแล้ว ของให้มาเยอะดีครับ เยอะ เยอะเลย ผมไม่เคย unbox ยี่ห้ออื่นนอกจาก Simgot เลยครับ ผมบอกตรง แล้วผมก็ไม่รู้วิธีเอาออกของไอ้เจ้านี่ด้วยครับ ผมก็เลยใช้วิธีกดมันเลยฮะ เออ กดมาเลยดีกว่าครับ เจ้าหูฟังตัวนี้ต้องบอก อุ๊ย ผมได้ยินเสียงของขาด เสียงอะไรขาด ไม่นะ Lifetime ช่างสั้นเหลือเกินนะทุกคน ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันนะเพื่อน การออกแบบครับ ก็มีรูเสียบสอง pin ศูนย์จุดเจ็ดแปด ศูนย์จุดเจ็ดหก ไม่เจ็ดหก เจ็ดแปดป่ะ เออ สอง pin อยู่นะครับทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ สำหรับการ unbox ครับ เดี๋ยวผมมาเล่าเรื่องของเสียงกันครับทุกคน ไปดูกันครับ
ครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ผมทำการ อ่าเริ่มมาใช้งานอยู่พักนึงนะทุกคนผมเปลี่ยนอ่าจุกของมันด้วยนะครับเพื่อนไม่ใช่จุกเดิมนะทุกคนนี่เป็นจุกที่ใช้ของยี่ห้อเดี๋ยวให้ดูนะทุกคนว่ายี่ห้ออะไรนะเพื่อนจำยี่ห้อไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อน จุกที่ผมใช้จะเป็นไม่ใช่ชาร์ลิงครับอันนี้ชาร์ลิงถ้ามาให้ดูเฉยๆนะทุกคน แล้วก็ เจอแล้ว หยิบยากมาก จุกที่ใช้นะเพื่อน เป็นของทางสุนะครับทุกคนทางสุตัวนี้ครับคือใน Reddit ต่างประเทศหลายๆคนก็จะออกความคิดเห็นว่า ควรจะเปลี่ยนจุกให้เป็นจุกทางสุให้ใช้ท่อนำเสียงที่สั้นลงนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้เสียงที่ดีขึ้นนะทุกคนเพราะว่าจุกเดิมที่ได้มาเสียงค่อนข้างที่จะไม่ไม่ดีเลยนะมองตรงผมมองตรงว่ามันไม่ค่อยดีนะเพื่อน แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจุกตัวนี้สามารถให้เสียงที่ดียิ่งขึ้นมีมิติมากยิ่งขึ้นนะทุกคนแล้วก็เอาไปเล่นเกม FPS นี่ผมน่าจะเป็นโนหนึ่งใน FPS ตอนนี้แล้วนะทุกคนนี่ครับ Softear Volume S นะเพื่อน นี่ครับ ให้เสียงเบสที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเสียงกลางมาในโทนต่ำหนามากครับทุกคนแล้วก็เสียงแหลมมันจะไม่ได้ฟุ้งฟิ้งเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่ามันหนักไปทางเสียงเบสอ่ะใครชอบเบสอ่ะผมว่าตัวฟังตัวนี้เป็นตัวจบได้เลยนะอืมแล้วก็เล่นเกม FPS ผมยังไม่เจอหูฟังตัวไหนที่เอามาแข่งกับตัวนี้ได้นะแม้กระทั่ง Blessing สามนะทุกคนของ อ่าของอะไรวะจำไม่ได้แล้ว Blessing สามที่จะเป็นหูฟังตัวดังๆนี่นักแข่งเกมเอาไปเล่นกันนะเออผมว่ายังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะจริงๆแล้วก็สายเดิมนี้ให้มาก็ค่อนข้างจะดีมากคนเป็นสายผ้านะเพื่อนก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยแต่ว่าผมเจอข้อเสียแล้วคือสายผ้าเนี่ยเวลาเพื่อนๆมันถูตัวถือสูถูเสื้อเงี้ยสายเสียงมันจะเข้าไปผ่านสายนะทุกคนมือน่ารำคาญมากจะดังซอกแซกซอกแซกอะไรเงี้ยนะอืมนี่ก็เป็นจุดตำหนิที่ผมเจอทุกคนโดยรวมครับเล่นเกม FPS โคตรดีทุกคนน่าจะดีที่สุดตั้งแต่ใช้มาแล้วเพื่อนดีกว่าตัวหมื่นสองหมื่นสามหมื่นที่ผมใช้มาอีกทุกคน ตัวนี้ราคาประมาณ เจ็ดแปดพัน นะราคาเป็นหูฟังที่ in-ear ที่เป็นตัวจบได้แล้วทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนแล้วเจอกันใหม่ทุกคนสวัสดีครับผม